กับในคลิปนี้เรามาแกะกล่องตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ตัวนี้แม้ว่าจะเป็น รุ่นเก่านะครับ เนื่องจากมีตัว S ยี่สิบห้า Ultra ออกใหม่เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็ถือว่ายังเป็นรุ่นที่น่าสนใจและก็ยังอัปเดตได้อีก หลายปีนะครับสำหรับตัว Android ก็แพทความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องใหม่แกะกล่องนะครับ เราได้มาในช่วงโปรโมชั่นนะครับ นะครับเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ ยังอยู่ในซีลนะครับ ตัวซีลยังมีครบนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาตัว Galaxy S ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ บางคนอาจจะชอบดีไซน์ของ S ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ Titanium Black นะครับ นี่ครับในกล่องนะครับ ก็เจอตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวกล่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวคู่มือนะครับ แล้วก็สายชาร์จมาให้นะครับ ซี ทู ซี สีดำนะครับ ก็เข็มจิ้มตัดซิมนะครับ แค่นี้ครับในกล่อง ราคาตอนนี้ก็ลดลงมาเยอะนะครับ เหลือ สองหมื่น กว่าบาทในช่วงโปรโมชั่นนะครับ สำหรับ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ตัวเครื่องนะครับ Titanium Black นะครับ สวยดีนะครับ สำหรับตัวเราชอบตัวนี้มากกว่าตัว S ยี่สิบห้า Ultra นะครับ ในส่วนของการดีไซน์ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะครับ ใช้งานกันอยู่แล้วนะครับหรือบางคนก็ดู รีวิวไปก่อนหน้านี้กันอยู่แล้วนะครับ ในการ ใช้งานนะครับ ตอนนี้เรามาแกะกล่อง ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวสาย ซี ทู ซี นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็มีตัว S Pen นะครับ หลายคนก็คุ้นเคยนะครับ แล้วก็มีตัวลำโพง พอร์ต ซี ช่องใส่สายซิมนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ power เพิ่มลดเสียงนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็มีไมค์นะครับ ด้านนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ฝาหลังนะครับ Samsung นะครับ ก็มี เลนส์กล้องที่นูนขึ้นมาจาก ฝาหลังนะครับ ดีไซน์สวยดีนะครับ ตัวนี้ Titanium Black นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ นะครับ Samsung Galaxy Secure by Knox นะครับ ก็มาแกะกล่องให้เพื่อนได้ดู ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หลายคนก็ดูกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับบางคนที่กำลัง สนใจรุ่นนี้อยากดูนะครับ เปิดเครื่องมานะครับ ก็ตามปกตินะครับ เลือก Location นะครับ หน้าจอ smooth ดีนะครับ เลือกไทยนะครับหรือเพื่อนๆจะเลือกอื่นก็ได้นะครับ แตะเริ่มต้นเลยนะครับ ยอมรับการใช้งานต่างๆนะครับ ตั้งค่าอุปกรณ์ จากเครื่องอื่นที่เป็น Android ก็ได้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ หรือตั้งค่าเองไปเลยก็ได้นะครับ Wi-Fi ต่างๆข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ คัดลอกแอปข้อมูลต่างๆหรือเปล่า ถัดไปนะครับ ตำแหน่งต่างๆนะครับ ยอมรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ตามปกติของการ Setting Android นะครับ สแกนใบหน้าลายนิ้วมือ พินรหัสผ่านรูปแบบมีครบนะครับ ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ตั้งค่าได้ภายหลังนะครับ บริการ Samsung นะครับ ทีมนะครับ ง่ายดีนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ Smart Tour อ่าก็ไป Smart Tutor ต่างๆ ก็เสร็จสิ้นในส่วนของการตั้งค่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ในการ setting เบื้องต้นนะครับ สำหรับการ add Gmail ต่างๆ ก็เพิ่มภายหลังได้นะครับ ก็ประมาณนี้ในการแกะกล่อง Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ